สิ่งที่สำคัญในการออกมาแคมปิ้งนอกจากการนอนแล้วครับผม ก็คือการกินครับ เรามีที่นอนดีๆ ที่พักดีๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินอิ่มด้วย การ กินเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ สำคัญมากสำหรับคนเอเชีย เพราะฉะนั้น Coleman เนี่ยครับผมเข้าใจวัฒนธรรมนี้ดี ก็เลยออกแบบอุปกรณ์ที่ช่วยทำอาหารช่วยทำกับข้าวในแคมป์ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ พกพาสะดวก ใช้ง่ายรังสรรค์เมนูต่างๆ ในแคมป์เพื่อมีกิจกรรมในแคมป์ สมมติเราคิดดูเราออกไปแคมป์แล้วนั่งกันเฉยๆนอน ไม่มีประโยชน์ครับ เราต้องทำอาหารนั่งคุยกัน มีกับข้าวทาน อันนี้แหละครับคือชีวิตแคมปิ้งที่แท้จริง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ที่จะทำให้ท่านออกไปแคมปิ้งอย่างมีความสุข มีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่โต๊ะทำอาหารก่อนครับ หรือโต๊ะครัว ตัวนี้คือ All in One Kitchen ชื่อมันชัดเจนมากครับผม เพราะว่าสามารถ เป็นที่วางเตา ตัวที่วางเตาเนี่ยสามารถวางเตาสองหัว ได้ทั้งเตาน้ำมันและก็เตาแก๊ส มีโต๊ะวางของ มีที่แขวนตะเกียง เวลาทำกับข้าวเวลาดึกๆ มีหูแขวนสารพัดที่เราอยากแขวนนะครับ แล้วก็ ที่วางของด้านล่าง สามารถตากของได้ตากจานชามได้ ทั้งหมดเนี่ย สามารถพับเก็บ อยู่ใน กล่องเล็กๆ แค่นั้นเองครับผม น่าใช้มาก All in one kitchen ตัวต่อมาเราเรียกว่า two burner stand ชื่อก็คือที่วางเตาสองหัว เช่นเดียวกันครับ สามารถวาง เตาน้ำมัน สองหัวและก็เตาแก๊สสองหัวได้ เขา มีฐานที่แข็งแรงพับเก็บง่าย สามารถปรับระดับได้เป็นสูงกับเตี้ย แล้วก็มีตัว ขายึด สำหรับโต๊ะที่เป็นขากลม ถ้าท่านมีโต๊ะอยู่แล้ว ไปวางข้างๆกับ two burner stand ท่านก็จะมีโต๊ะและก็ที่วางเตาทำกับข้าวได้อย่างสนุกครับ ตัวนี้คือ three way barbecue table set เพราะว่าเขาเป็นโต๊ะ พับ ที่สามารถดัดแปลง ให้เอาเตาบาร์บีคิวมาวางได้นะครับ วางยังไงครับ คุณสามารถยก ตรงนี้ขึ้นมา แล้ว คุณก็จะมีโต๊ะ เล็กๆ ข้างๆอีกอันหนึ่ง เราก็เอาเตาบาร์บีคิว วางตรงนี้ <laughs> คุณก็จะได้ station สำหรับปิ้งย่าง วางของจิปาถะ วางของด้านข้าง ปิ้งย่าง ทำอาหารในแคมป์โอ้โห สนุกมากครับผม ในแคมป์ไม่มีปิ้งย่างไม่มันครับ ชุดนี้เป็นชุด เรียกว่าจะเห็น บ่อยที่สุดในการไปแคมปิ้งของพวกเรานะครับผม เราเรียกว่าชุด Fireplace เขาจะประกอบด้วย Fireplace Table เตา Fireplace Stainless แล้วก็ Fireplace Stand เจ้าตัวนี้ Fireplace Stand เนี่ยสามารถเอาไว้แขวน Dutch Oven หรือว่าแขวนหม้ออะไรก็ได้ ซึ่งทำให้ คุณสามารถรังสรรค์เมนูได้อย่างเยอะแยะเลยครับ แต่ละอย่างนี่แยกกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะ ตัวเตา แล้วก็ตัวขา เอาแล้วแต่ชอบ ทุกอย่างเก็บ พับเป็นซองเป็นกระเป๋าได้พกพาสะดวก จะเห็นได้ว่า สิ่งใหญ่ๆเหล่านี้ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยสามารถพับเก็บอยู่ใน กระเป๋าเล็กๆได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่กินพื้นที่ในการที่จะออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งของคุณเลยครับ Coleman ได้ออกแบบอุปกรณ์ทำอาหารได้อย่างสนุกสนานเลยผมบอกว่าสนุกสนานจริง เพราะแต่ละอย่างเนี่ยใช้แล้วสนุกมาก สามารถทำอาหารได้อย่างเพลิดเพลิน แล้วก็อย่างย้ำเลยนะสนุกมาก ดีไซน์ดีมาก อันแรกนะครับผม เป็นใครๆก็ชื่นชอบคือ ที่ทำแซนด์วิช sandwich maker ของ Coleman นะครับ คือเขาออกแบบ ให้พกพาสะดวกด้วย นะครับ ตัวด้ามจับเนี่ยก็สามารถถอดออก แล้วก็ อยู่ในซองกระเป๋า ได้หมดเห็นไหมแล้วก็จะมีกระเป๋าใส่ซองให้ ข้างในก็จะเป็น โลโก้ Coleman คุณก็สามารถทำ แซนด์วิช แล้วก็ปิ้งบนแม้ว่าทั้ง เตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สก็ได้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำอาหารที่สนุกมากอันแรก อันต่อมา ก็คือ double pan เช่นกันครับ ตัวขาด้ามจับนี้ถอดออกได้ เป็นเหมือนกระทะที่เคลือบเรียบร้อยเลยเป็นสองฝั่ง เราสามารถทำอาหารได้สนุกสนานอีกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ทำไข่ดาว2ใบ ทอดเบอร์เกอร์ แล้วกลับไปกลับมา รังสรรค์เมนูอาหารได้อย่างมากมายเช่นกัน แล้วก็ พกพาสะดวก อันนี้คือ Basket Grill Cooker ครับผมชื่อเขาคือ เราสามารถเอาไว้ปิ้งย่างได้ อันนี้สามปิ้ง ตามเตาบาร์บีคิวต่างๆ ปิ้งไส้กรอกย่างเนื้อ ซึ่งกลับไปกลับมาเนี่ยทำให้เรา ทำอาหารได้สะดวกสบาย เช่นเดียวกันครับ ด้ามถอดได้ เจ้าตัวนี้ คือ ตัว Camp Toaster ก็คือที่ปิ้งขนมปัง เราเอาเขาเนี่ยไปวางบน เตาแก๊สนะครับ หรือเตาน้ำมัน แล้วก็เอาขนมปังวาง 4 แผ่น ปิ้งขนมปังกินตอนเช้าได้ แล้วก็พับเก็บได้ไม่ยาก นี่พกพาสะดวก toaster ของ Coleman ครับ อุปกรณ์ทำอาหาร 2 อย่างเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในกลิ่นควัน เราเรียกว่า smoker นะครับอันนี้เป็นเตาตัวใหญ่หน่อยชื่อว่า stainless smoker เราใส่ ไม้ที่มีกลิ่นลงไปข้างในนะครับ วางบนเตาแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ อาหารก็สามารถแขวนได้ไม่ว่าจะเป็นปลาไส้กรอก หมู แล้วก็อบควันอยู่ในนี้ เราก็จะได้กลิ่นควันหอมหวนสำหรับคนที่ชอบอาหารในแนวทางที่ไม่มีกลิ่น smoke ตัวนี้ก็เล็กหน่อยสำหรับคนที่อยากพกพาเล็กๆ อาหารชิ้นเล็กๆ ก็ใส่เชื้อไม้เข้าไปตั้งบนเตา แล้วก็ใส่อาหารที่เราชอบเข้าไปใส่กรอกต่างๆ เราก็จะได้กลิ่นควันหอมหวน smoker 2ตัวนี้ เป็นการทำกับข้าวที่ น่าสนุกเลยครับ สิ่งที่สำคัญเลยครับหม้อครับผม อันแรกครับผมสำคัญมากเลยครับ เราต้องมีข้าวทานครับผม อันนี้คือ rice cooker เป็นหม้อที่ หุงข้าวได้เยี่ยมมากเลย ถูกออกแบบมาอย่างดีนะครับผม ด้านในเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการซาวข้าว ตวงข้าวนะครับ แล้วก็มีตัวฝาปิดเพื่อไม่ให้ เวลาน้ำเดือดไม่ให้ไอตัวน้ำข้าวเนี่ยกระเด็นออกไปจากหม้อ คุณสามารถหุงข้าวในแคมป์ได้อย่างสวยและอร่อยเลยครับ Rice Cooker ตัวนี้ ชุดต่อมาครับเป็นชุดใหญ่หน่อย ชื่อว่า Aluminum Cooker Combo มีทั้งกระทะแล้วก็หม้อนะครับผมเขาแพ็คมาอย่างดีแล้วก็มีถุงใส่มาให้นะครับ ภายในก็จะมีแน่นอน มีสิ่งที่สำคัญก็คือเจ้า rice cooker หรือหม้อต้มนั่นหม้อหุงข้าวในเซต เหมือนกับเซตเมื่อกี้อยู่หนึ่งเซตนะครับ มีหม้อใหญ่ นะครับผม มีกระทะ ซึ่งมีด้ามจับ เรียบร้อยเขามีด้ามจับมาให้ เราสามารถใส่ด้ามจับ แล้วก็ ผัดทอด หุงข้าวต้มซุป เรียกว่ามีอาหารครบในแคมป์เลย combo set ตัวนี้ cooker set ตัวนี้โอ้โหคุณสามารถได้ กระทะใบใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีหม้อใบเล็ก มาอีกอันหนึ่ง ในเซ็ตก็จะมีหม้อหนึ่งใบ กระทะหนึ่งอัน ที่จริงเนี่ยกระทะเนี่ยสามารถ ผัดต้มได้เลยเพราะว่ากระทะที่มีฝา ผมว่าทำกับข้าว อร่อยเลยและก็สนุกด้วยครับ Coleman ได้ออกแบบ อุปกรณ์ ผมเรียกว่าอุปกรณ์กินดื่ม ก็คือเรียกว่ามีถ้วย มีจาน มีชาม ไว้ให้เลือกหลายแบบเลยครับผม อย่างแรกก็คือกาต้มน้ำอันนี้คลาสสิกมาก เหมาะมากเลยสำหรับอยู่ในแคมป์ไฟ แขวนไว้ใน fireplace ตั้งดื่มน้ำร้อนชงกาแฟทาน กระติกน้ำของ Coleman เป็น double wall ครับ ขนาดดีไซน์ออกมาเนี่ยพกพา ดีมากเลย 350 กับ 590 พกไปไหนก็สะดวกครับผม แก้วน้ำ มีโลโก้ Coleman เป็นแก้วน้ำ double wall ดื่มกาแฟก็ยังให้กาแฟอุ่นอยู่ มีทั้งสี ดำและก็สีแดงตรงด้ามนะครับผม ช้อนส้อมตะเกียบ อันนี้เป็นชุดสำหรับคนคนเดียวนะครับ แล้วก็ มีชุด สำหรับ 4 คนก็จะมีนี่ มีด ส้อม ช้อน ด้ามเป็นด้ามไม้ครับ สวยงามมาก แล้วก็ตะเกียบ แม้กระทั่งตะเกียบยังมีโลโก้ Coleman เลยครับ อันนี้มีอยู่เป็น 4 ชิ้นนะครับ 4 ชุดด้วย ในชุด Family อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดสเตนเลส ตัวช้อนส้อมมีดเนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็จะมีตะเกียบ ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลย ก็นี่ก็เป็นเซต 4 คน เช่นกัน ด้านหน้าผมเป็นชุดครอบครัวสำหรับ 4 คนครับผม ก็จะมีเป็น enamel ของ Coleman นะครับผม มีถ้วย 4 ใบ enamel นะครับผม ขอบสแตนเลส ชาม 4 ใบ แล้วก็จาน 4 ใบ มาในกระเป๋า ที่พกพาสะดวกมากสวยงามเลยครับผม เก็บ แล้วก็สามารถ พาไปแคมปิ้ง ชุดนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ Cutlery Family Set นี่เข้าไปเนี่ยโอ้โห จบครับ ชุดต่อมาจะเป็นที่ Coleman ออกแบบมาให้เป็นใช้วัสดุที่เป็นจากธรรมชาติ ผสมเข้าไปนะครับ เพื่อเรียกว่าอุปกรณ์รักโลกเลยง่ายๆ ชื่อว่าออร์แกนิก ในชุดนี้คือชุดคนเดียวก็จะมีจาน ชาม ถ้วยแก้ว ช้อนส้อม นะครับ เรียกว่าคุณพกไปก็สามารถร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อนๆได้เลย อันนี้จะเป็นชุดจาน ชามถ้วยออร์แกนิกนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์ครัว เหล็กหล่อของ Coleman ครับผม เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมาก เหล็กหล่อพวกนี้คือเป็นอุปกรณ์ครัว ที่มีมายาวนานแล้วนะครับ ทำจากเหล็กแท้ๆ แล้วก็สิ่งที่ได้มาคือ การกระจายความร้อนครับผม เหล็กเนี่ยจะทำเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กหล่ออย่างหนา กระจายความร้อนได้ทั่วถึงสามารถทำอาหารได้หลากหลายมาก เช่นโดยเฉพาะตัวหม้อเนี่ยสามารถอบ ต้ม ตุ๋นนะครับ คุณสามารถวางบนกองไฟนะครับ แล้วก็เอา เชื้อเพลิงหรือถ่านเนี่ยมาไว้ข้างบนอีกทำให้เกิดความร้อนเนี่ย ทั่วถึงมากจะต้มจะอบเนี่ยอาหารออกมาอร่อยแน่นอน แล้วก็มีขนาดให้เลือกหลายขนาดมากเลยว่าเป็น 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว แล้วก็ในชุดนะครับก็จะมีตัวยก ฝาขึ้นมาเพราะมือเราไม่สามารถจับฝาได้ครับเพราะร้อนมาก มีหูให้คุณสามารถไปเกี่ยว กับตัว ไฟ plate stand ซึ่งทำกับข้าวได้ หลายแบบสามารถยกระดับได้ ต่อมาก็คือกระทะนะครับผม กระทะนี่ถ้าคนชอบทอดต้องกระทะตัวนี้ครับผม เพราะว่าเขากระจายความร้อนได้ดี ทอดของออกมาเนี่ยรับรองเหลืองกรอบทอง มีฝาปิดอย่างดี อาหารจะออกมาอร่อยมากเลย อันนี้คือของโปรดผมเลยครับ เรียกว่า เป็นกระทะ griddle เป็นทรงสี่เหลี่ยม เหมาะมากสำหรับ เตา ของ Coleman ซึ่งเป็น two burner ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเตาน้ำมันหรือว่าเตาแก๊ส ด้านหนึ่งจะเป็น เส้นเป็น texture เนี่ยเราสามารถ ย่างพวกสเต็ก พอย่างสเต็กปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสเต็กเนี่ยก็จะเป็นเส้น ออกมาสวยงามเลยครับ อีกฝั่งหนึงก็ทำได้ อันนี้เป็นแผ่นเรียบ พอทอดไปปุ๊บเนี่ย น้ำมันก็จะไหลมาด้านข้าง ก็เป็นการทำอาหารได้หลากหลาย แต่ว่าข้อสำคัญของการใช้ อุปกรณ์เหล็กหล่อพวกนี้ต้องรักษาดีๆครับ เพราะว่าเขาเป็นเหล็กจริงๆ การใช้ก็ต้องทำความสะอาดเขา ต้องเคลือบน้ำมันเขา เพราะไม่ฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นสนิม แต่ว่าถ้าเขาทำอาหารได้ อร่อยและหลากหลายจริงครับ ลองใช้ดูครับกระทะเหล็กหล่อ ตัวอย่างครับผม torch ของ Coleman ครับผม เป็นอุปกรณ์ สำคัญเลยสำหรับ คนชอบปิ้งย่าง ถ้าเราจะจุดถ่าน จะช่วยให้เราจุดถ่านเร็วขึ้นครับผม ใส่แก๊สกระป๋องซาลาเปาเนี่ยนะครับผม กดไฟแรง สามารถช่วยในการ เผาถ่านต่างๆ ได้เร็วขึ้น เราจะได้มีเวลา กินเยอะขึ้นครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ ได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถรังสรรค์เมนูและกิจกรรมต่างๆ ในการทำอาหารร่วมกันในแคมป์ ผมว่า น่าจะมีอะไรที่โดนใจ แล้วก็ให้คุณเนี่ยออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้ง และทำกับข้าว ทำอาหารกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงอย่างมีความสุข กับ Coleman ครับ